เราเช็คระดับน้ำมันเครื่องไปทำไม ไม่ว่าจะรถบ้านหรือรถหรูก็ต้องคอยเช็คกันทั้งนั้น ระดับน้ำมันจะบอกความเสี่ยงที่คุณอาจไม่รู้ ถ้าคุณยังไม่รู้วิธีดู เดี๋ยวเรามาลองเช็คกับรถคันนี้กัน ขั้นแรกทำให้แน่ใจว่ารถของคุณอยู่ในพื้นที่ราบ และอย่าลืมดับเครื่องยนต์ให้เครื่องเย็นก่อนทุกครั้ง เพื่อให้น้ำมันเครื่องไหลลงไปที่ถังน้ำมัน เราจะได้เช็คระดับน้ำมันได้ถูกต้องที่สุด เห็นก้านวัดไหมครับ ดึงก้านวัดระดับน้ำมันขึ้นมา ต่อไปก็เช็ดคราบน้ำมันออกก่อน เราจะใช้ผ้าหรือกระดาษทิชชู่หนาๆที่ไม่เป็นขุยง่ายเช็ดคราบน้ำมันนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ทิชชู่บางๆนะ เดี๋ยวมันจะขาดเป็นขุยๆหลุดเข้าไปในเครื่อง ต่อไปก็เสียบกลับเข้าไปให้สุดแบบนี้ แล้วดึงออกมาอีกครั้ง ทีนี้ก็มาตรวจสอบระดับน้ำมันกัน สังเกตเห็นปลายก้านเหล็กไหม มันจะมีอยู่ สอง จุดคือ max กับ min บางคันอาจจะเขียน F หรือ L ถ้าระดับน้ำมันอยู่ระหว่างจุด max กับ min แสดงว่าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ในระดับปกตินะครับ หากระดับน้ำมันต่ำกว่าจุด min มันบ่งบอกว่าน้ำมันที่น้อยเกินไป การหล่อลื่นไม่พออาจทำให้เครื่องยนต์คุณสึกหรอได้ง่าย รีบไปเติมด่วนๆ แต่หากระดับน้ำมันสูงกว่าจุด max หมายถึงน้ำมันที่มากเกินไป อาจทำให้รั่วไหลเข้าระบบเครื่องยนต์เสี่ยงเครื่องยนต์มีปัญหาอีก อันนี้ก็ไม่ไหวครับพี่ ต้องถ่ายน้ำมันออกนะ ดังนั้นระดับควรอยู่ระหว่าง max กับ min จะดีที่สุดครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องเป็นประจำหรือก่อนออกเดินทางไกล เพื่อเช็ครถคุณให้พร้อมก่อนลุย ถ้าคุณกำลังมองหาน้ำมันเครื่องสังเคราะห์คุณภาพ อย่าลืมมาดูที่ร้านเรานะครับที่ Inner Motive ไปก่อนละครับ